สวัสดีค่ะทุกท่านทุกกำลังใจมาแล้วออกกำลังกายแล้วสวเราไม่มีซึมเศร้าดูไหมดูนะดูนะดูนะเห็นไหมใครอยากมาก็มาเร็วๆมาร่วมหุ้นได้
ไขว้มือครับ
<laughs> ทุกข้างเนินโน่
ยกขึ้นครับ
งาน ไม่ต้องดูให้ไม่ต้องดูโปรเจกต์แล้วแหละ
ครับท่า JRY ฮะ
งาน JRY ดูนะดูนะอู้ป้าลาใส่อารมณ์สุดยอดเลย
รุ่นนี้แล้วรุ่นนี้ทันไหม JRY อ่ะ เอาละครับดูนะครับโอเค
นู่น
ด้านข้าง
นู่น นู่นทุกคน ทำด้วยใจรักนะคะเพื่อสุขภาพต้องมี3 อนะคะทุกท่านออกกำลังกายอารมณ์และอาหารนะคะทุกท่านเนี่ยที่แอดแก้วพูดทุกไลฟ์ทุกเลิฟนะ จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ไหว้ครับไหว้ครับ
หัวหน้านู่น
เบาๆนะครับเบาๆนะครับ
นู่นเห็นไหม
โอเค
นู่นนู่น
โอเค
นู่น
โอเค
นู่นโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ตีมือ สะโพกครับ
อ้าว1 2 3พร้อมไหม1 2 3
พร้อมค่ะไปจัดไป
ยืดสะโพกครับยืดสะโพก
ยาวๆ ออกเสียงกันแล้วทุกท่านค่ะออกเสียงแล้วทีนี้ ไม่กักละ เห็นไหมออกเสียงแล้วทีเนี้ยสุดๆอะไรคืออารมณ์ ออกกำลังกายนะ
การออกกำลังกายครับยืดเส้นซ้ายขวาครับ
ออกกำลังกายอารมณ์และอาหาร 3 อต้องมาทุกเช้าทุกไลฟ์ทุก EP นะคะดูหัวหน้าเราไม่ย่อท้อดูเอา ไม่เคยย่อท้อ โอเค จัดไป จัดไปทุกท่านค่ะจัดไปค่ะ
ยืดเหยียดนะครับเป็นการยืดเหยียด
สามและสี่
ฮะ
หนึ่งและสองสามและสี่
2 3 และ 4 1 2 3เอาหยุดแล้วเหรอ
ต่อไป
ย่อ เดิน
จะจบแล้วเหรอ จะจบแล้วทุกท่านค่ะจะจบแล้ว
ตื่น
จะจบแล้วประมาณว่าจะจบแล้ว
งอกกระแงก
อดไข้หัวมาได้ดิโอ้ย นี่ค่ะ3 อทุกท่านค่ะดูนะสบน้ำหมักกระจายเรามันกระจุยกระจายแล้วตอนนี้ไม่ใช่กระจายแล้วมันเป็นกระจุยกระจายแล้วนะตอนเนี้ย
อันนี้ออกกำลังกายอยู่
นั่นเห็นไหมหัวหน้าบอกออกกำลังกาย3 อทุกท่านต้องมี3 อนะคะ3 อค่ะ ออกกำลังกายอารมณ์และอาหารดูนะอรรถทุกท่านค่ะนี่สวของเราดูเอาดูเอาไม่ได้ตัวไม่ได้สร้างภาพนะคะเรื่องจริงนะทุกท่านค่ะโอเคจบหรือยัง โอ้ยสอบสุดท้ายแล้วอ่ะโอเคเอาจัดไป จัดไปยาวๆโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ นู่น
อุ้ยดังครบเลยเหรอ
ฮะลั่นเลยกะ
ลั่นเลยอะ
ลั่นดังโป๊กลั่นดังโป๊กประมาณนั้น อ่ะเอ็มก็จะปล่อยไปยาวๆนะคุณนะคะ ห้าละโอเค
สองสามพร้อมไหม
อ่ะปล่อยไปยาวๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะโอเคเอ็มก็จะตั้งประมาณ 8 นาที
ย่อลงย่อลง เราจะเป็นผู้สูงอายุที่มีความแข็งแรงด้านจิตใจ
หุ่นดีหุ่นดี
และด้านร่างกาย
ลดลดลด อ้วนได้ออกกำลังกาย
เว้ยว5ใคร ของใครมีว5
โอเคครับ ท่าสุดท้ายแล้วนะ
ฮะมีอีกท่าหนึ่งเหรอ อ่ะให้ครบ8 นาที เดี๋ยวจะปล่อยช็อตนี้ทีเดียวเลย
โอเคครับพอละนะครับ ปรบมือให้ทุกคน
ป้าติดขอบคุณค่ะขอบคุณ
เก่งมาก นะครับ